ถึงนู่นเลย
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา I am Auto TV ครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมณีวงศ์นะคะ ที่นครนายกค่ะจ้ะวันนี้เนี่ยเรามาพาโต้มาไหว้พระนะคะ ที่วัดมณีวงศ์เนี่ยเป็นวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังเป็นที่นิยมที่จังหวัดนครนายกนะคะ
นะครับ
อ่ะ ที่นี่มีสถานที่หลาย ๆ อย่างให้เราได้กราบไหว้นะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือถ้ำพญานาคนะคะเอาโอเคเนาะโต้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรให้เราได้สักการะบูชาบ้างนะคะ อ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของที่วัดมณีวงศ์กันเลยค่ะไปเลยไป
ทุกท่านนั่งในที่นี้ว่าตามนะครับ
ไป
สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆของวัดมณีวงศ์นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่ที่เราเข้าไปที่แรกก็จะเป็นที่ที่เราจะมาไหว้พระก่อนนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีจุดเด่นก็คือมีพระปางป่าเรไรสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็น่าจะมาลองกราบไหว้ที่นี่ดูนะคะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ ก็จะมีตัว แผ่นทองนะวางไว้ให้เรานะ ให้เราได้ติดทองพระได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ก็หยิบตามชอบเลยว่าเราอยากจะติดทองเท่าไหร่นะคะ ด้านในนี้นะคะก็จะมี เกจิอาจารย์ชื่อดังจากวัดต่างๆนะเป็นรูปปั้นนะคะ เยอะมากเลยนะคะให้เราหยอดเหรียญทำบุญนะคะ ออโต้เนี่ยชอบมากเลยนะคะเราได้หยอดเหรียญทำบุญ พระเกจิอาจารย์ ต่างๆนะคะคิดว่ามาที่นี่ที่เดียวเนี่ยเราจะเจอพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ตามวัดต่างๆเนี่ยเกือบจะครบเลยนะคะ
สปริวารานิ เอ ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานิ จตุปัจจยา สปริวา
ช้าไม่ต้อง
สุขายะ
หลวงปู่เยอะมากเลยโต้ แม่ ถึงนู่นเลยว้าว
สาธุ
สาธุ
ภิกขุสัง
ก็ปักเสาลูกปักเสา
เสา
อิมานิ สังฆทานานิ
สองมือเลย
จตุปัจจยานิ
ค่ะทูจ้า
สะปริวารานิ
พรนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระที่โบสถ์กันค่ะ
ให้กับตัวเราและครอบครัวนะครับ ขอเชิญได้เลยนะครับ ผมพี่เขียนชื่อนามสกุล ใช่ครับ เดี๋ยวพี่จุดธูปไหว้พระตรงกลางเสร็จแล้วพี่ปักธูปกระถางใหญ่เลยนะ แล้วก็ส่วนผ้าแดงกับพี่หันซ้ายนะ หันซ้ายแล้วเดินวนขวา ครับผม เดินขอพรให้รอบเลยนะครับ เดินขอพรให้รอบเลยให้กับตัวเราและครอบครัวเรานะครับ
ด้านในตรงนี้นะคะเป็นบรรยากาศภายในโบสถ์นะคะของที่วัดนะคะ
ขอพรปรับปรุงเรียนด้านในนะครับ ในวิหารเทียนพันปีกัลยาณมิตรเลยนะครับ
ค่ะ มีอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น
ใต้องค์หลวงพ่อพันล้านเลยนะครับ
พระแก้วมรกตนะคะองค์เล็กๆ3องค์อะค่ะ
เชิญได้เลยนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ไหม
สามแล้วก็
ตอนนี้เราก็ทำบุญตามกำลังศรัทธานะขอเชิญได้เลยนะครับ
ก็ มีพระประธาน
เดี๋ยวส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้วัด
เย็น
ใช่
อุณหภูมินะครับ
สวยนะเป็น
งาม
อุณหภูมินะครับขอเชิญหน้าศาลาหลังใหญ่เลย
เขาเป็น ไอเนี่ย
แกะ
แกะ
นะครับ
เป็นปูนปั้น
สวยนะคะ
วัดอุณหภูมิแล้วก็รับสติกเกอร์นะครับ
นะ ติดกระเบื้องสวยงาม
ใช่ค่ะ
ตรงเป็นขนมจีนเลยนะครับตรงบริเวณ
เย็นดีค่ะ
โอเคค่ะสำหรับ EP แรกนะคะ ในการเที่ยววัดมณีวงศ์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็บรรยากาศทั้งหมดของวัดมณีวงศ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วน EP 2 เราก็จะพาไปดูถ้ำพญานาคอย่างเดียวเลยนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ I am Auto TV ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ